ปกติเวลาเทรดคริปโตอาจารย์แพทริกมีการ set up เทรดแบบไหนใช้ระบบเทรดแบบไหนบ้างพอจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ไหมครับ
ก็ ก็เป็นแนวรับแนวต้านนะครับใช้เขาเรียกว่า parallel channel อะครับตีกรอบขึ้นกับลงง่ายๆแบบนี้เลยอะครับเราก็เทรดตอนที่มันเปลี่ยนแนวโน้มแค่นั้นเองครับ
อ๋อเราจะ action เฉพาะตอนที่มันเบรกกรอบ
ใช่ครับตอนที่มันเปลี่ยนแนวโน้มครับ
ครับ ครับผมซึ่งไอ้จุดเปลี่ยนแนวโน้มเนี่ยอาจารย์ใช้อะไรพิจารณาประกอบกันบ้างครับ
ก็แท่งเทียนอย่างเดียวเลยครับก็คือถ้าเกิดมันไปเยอะแล้วอย่างเงี้ย risk reward มันบางทีมันไม่คุ้มผมก็ไม่เข้าอะครับช่วงที่มันแบบ sideway นานๆแล้วก็หรือว่าเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้นอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่จะเข้าเทรด
แล้วแล้วโดย
setup แบบนั้นนะครับ
อ๋อครับผมปกติอาจารย์แพทริกจะจะเล่นบน time frame กว้างหรือ time frame แคบ
time frame day ครับผม
ขอใช้ time frame day เป็นหลักนะครับ
ใช่ใช่ครับก็คือช่วง
ครับผม
bull run ก็เทรด run trend ยาวอะครับแต่ว่าถ้าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงแบบลงแล้วก็ช่วง sideway อย่างเงี้ยผมก็จะเทรดแบบสั้นนะครับเวลาเทรดสั้นก็ดู
อ๋อ
เอช หนึ่ง แล้วก็ดู เอ็ม หนึ่ง ประกอบด้วยอะครับดู เอ็ม หนึ่งเอ็ม
ครับ
ห้า เอ็ม สิบห้า เอช หนึ่ง อะครับ
อ๋อครับผมก็คือเวลาดูก็คือเหมือนกับดู
ครับ
เอช หนึ่ง เพื่อดูเทรนด์กว้างหน่อยแล้วก็มาเทรดที่ สิบห้า เอ็ม อย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าอาจารย์แพทริก
ครับก็คือดู day ก่อนครับว่า day มันเป็นเทรนขึ้นหรือลงถ้าเกิดขึ้นใช่ไหมครับผมก็ดูสีแท่งเทียน day ว่ามันขึ้นด้วยไหมแล้วก็ เอช หนึ่ง ขึ้นด้วยไหมและสุดท้ายเข้าที่หนึ่งนาทีอะครับมันต้องแบบ follow เทรนเดียวกันหมดโดยหนึ่งนาทีอะผมดูเพื่อให้เข้าจุดที่ดีที่สุดอะครับ
เวลาดูใน time frame แคบๆเนี่ยมีการปรับเปลี่ยน indicator หรือปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ยังไงจาก time frame กว้างนะครับ
ไม่ไม่ไม่ปรับเปลี่ยนนะครับส่วนใหญ่ก็คือใช้แบบดูเทรนง่ายๆเนี่ยครับใช้เส้น moving average เส้นเดียวอย่างเงี้ยครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าเส้นเดียวเลยดูว่ามันขึ้นหรือลง
ข้ามยี่สิบห้าขึ้นก็
ครับ
long ข้ามยี่สิบห้าลงก็ short อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่ว่าต้องใช้ multiple time frame อะครับในการ confirm อะฮะมันเหมือนแบบถ้าเราเข้าพลาดอะมันก็จะมี
อืม ครับ
time frame ใหญ่กว่าแบบช่วยล็อกเอาไว้อะครับ
อ๋อเหมือนกับว่าในใน time frame หนึ่งนาทีมันอาจจะกลับทางแล้วแต่ถ้า time frame สิบห้ามันยังอยู่อาจจะยังรอได้
เหมือนแบบต้องเข้าตามทิศทางเดียวกับ time frame day อะครับเหมือนดู day เข้า เอช หนึ่ง ดู เอช หนึ่ง เข้า เอ็ม สิบห้า ดู เอ็ม สิบห้า เข้า เอ็ม หนึ่ง ดู time frame ใหญ่เพื่อเข้า time frame เล็กเสมออะครับ
โอเคครับผมก็ดูจากระบบเทรดที่อาจารย์แพทริกใช้ก็ไม่ได้ใช้ indicator อะไรซับซ้อนวุ่นวายมากมายเพียงแต่ว่าเราก็ถ้าผิดทางก็
ครับ
stop loss ให้มันมีวินัย
ใช่ stop loss สำคัญมากครับเพราะว่าถ้าเกิดขาดทุนสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเราต้องทำกำไรกี่เปอร์เซ็นต์คืนถ้าเกิดปล่อยลึกถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราต้องทำกำไรร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดเราปล่อยลึกถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เราต้องทำกำไรเกือบพันเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อจะให้ได้เงินต้นคืนเพราะฉะนั้นการ stop loss สำคัญมากอะครับถ้าเกิดเราเทรดแบบฟิวเจอร์อย่างเงี้ยฮะ
ครับผม ตอนเทรดใหม่ๆหรือว่าหรือหรืออาจจะตอนนี้ด้วยก็ได้นะพอถึงจุด stop loss เนี่ยมันจะมีอารมณ์แบบผู้ไม่อยาก stop ว่าขอลุ้นอีกแป๊บนึงหรือแบบไม่ยอมทำตาม risk reward ratio ที่เรา set up ไว้แต่
คือ ทุกๆครั้งที่เราเข้าอะครับเราตั้งไว้เลยฮะมันเป็นวินัยอะครับตั้งไว้เลยก่อนเข้าแล้วพอเข้าเสร็จปุ๊บทุกๆครั้งที่กำไรก็เลื่อนจุด
ก็คือ อืม
stop loss มาเป็นจุดเท่าทุนแล้วข้อสามก็คือ let profit run โดยการใช้ trailing stop อะครับ
อ่าครับผม
แล้วก็ risk reward ก็คือหนึ่งต่อสองขึ้นไปเสมอ
ได้ ครับ
อันนี้คือเอาไปเขียนบทได้เลยครับบอก
อ๋อ
trade setup ให้เลย
จริงๆมันก็คล้ายๆกับในแบบที่มีอยู่เนาะมันก็จะ
อ่าฮะ
set risk reward ratio set อะไรมาให้ในหลายกลยุทธ์ยกเว้นบางอันที่เป็นกลยุทธ์ time frame กว้างๆจริงที่มันแบบว่า let profit run แล้วไปคัดเอาจากตอนที่ indicator มันกลับทาง อันนี้ถ้าจากประสบการณ์ของอาจารย์แพทริกที่ก็เป็น systematic trader อยู่แล้ว มีระบบเทรดของตัวเองที่ชัดเจนอยู่แล้ว อันนี้อาจารย์แพทริกมองว่าการที่มันมี
ครับ
robot trade ขึ้นมาช่วยเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรกับเทรดเดอร์บ้างครับ
มีประโยชน์มากเลยครับเพราะว่ามันช่วยประหยัดเวลาชีวิตอะครับไม่ต้องมานั่งจ้องหน้าจอตลอดเวลาครับแล้วก็ทำให้เรามีวินัยด้วยโดยการตัดอารมณ์ออกไปเลย
อาจารย์แพทริกฝากถึงเพื่อนๆที่ใช้งานมหาบอทอยู่หน่อยดีในสภาพตลาดแบบนี้อาจารย์แพทริกคิดว่า set bot แบบไหน work สำหรับ future
ผมมองว่าไม่ควรเล่นเทรนยาวนะควรเล่นสั้นนะแล้วผมมองว่าแบบเน้นสั้นแล้วก็เน้นขาลงเป็นหลักอะครับเพราะว่าผมมองว่ามันมีโอกาสลงจนถึงแบบปลายปลายปีเนี้ยครับ
อืมครับผม
มันก็เปิดแบบเน้นขาลงได้เนาะ
อ๋อถ้า ใช่ใช่มันก็เปิด short only เปิดอะไรอย่างนี้ได้ ส่วนคนไหนที่แบบเล่นยาวมาตั้งแต่ตอนก่อนนู้นน่ะที่แบบว่า short มาตั้งแต่แบบตอนลงแรกๆเลยอย่างเงี้ยอันนี้อาจารย์แพทริกมองว่า take profit แล้วกลับมาเล่นสั้นหรือว่าปล่อยต่อไปดี
ก็ตามระบบอะครับ เพราะว่าเราไม่ควรมาเปลี่ยนกลางคันหรือเปล่าครับ ถ้าเรามี trade setup อะไรตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่
<laughs> เรามาเปลี่ยนกลางคันมันก็ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นไม่มีวินัยเนอะแบบว่าเรามี
ใช่ใช่
indicator ตึ๊ดเข้าไป short แล้วเราก็ let profit run ไปเรื่อยจนกว่าสัญญาณมันจะให้ take profit อะถ้าเรารีบ take profit เดี๋ยวมันก็จะไม่ตามระบบอะครับ
ครับ อ๋อโอเคก็แนะนำว่าเซตแบบไหนไว้ก็ใช้ตามระบบไปเนอะ
ใช่แล้วมันไม่มีกลยุทธ์อะไรที่แบบทำกำไรได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับในโลกเนี้ย
ครับ
เราแค่แบบมี winning ratio ประมาณเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปก็ก็โอเคแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่ากลยุทธ์ก็คือ money management นะครับ เพราะเรื่องบอทมันไม่มี psychology อยู่แล้ว เราตัดอารมณ์ออกไป
ครับ
นะก็เหลือแค่กลยุทธ์ money management แล้วก็เราเขาเรียกว่า follow the rule ก็คือทำตามกฎแค่นั้นเอง เพราะเรา back test มาแล้วมัน
ครับ
work เราก็ทำตามนั้น สุดท้ายเราก็เอาเงินเติมเยอะๆเอา
ครับผม
คือเราแบบไม่เน้นทำเปอร์เซ็นต์ให้เยอะขึ้น แต่ว่าเราเน้นเติมเงินให้เยอะขึ้นมากกว่าอะครับ เพราะว่า
อ๋อเข้าใจ
คือได้กำไรแบบปีหนึ่งแค่ปกติเดือนหนึ่งสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่ามันก็เยอะแล้วอะครับ เราไม่ต้องพยายามจะให้แบบเดือนหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ผมว่ามันมันมันเวอร์
ครับ
คือเราเอาแบบธรรมดาเน้นสม่ำเสมอดีกว่าเยอะๆอะครับ
อืม
แต่เราอาจจะเอากำไรแล้วเราไปแบบ
ครับ
scalping ให้ได้พันเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่อยว่ากัน คือเอากำไรไปไปเสี่ยงสูงอะครับ
ครับ